ค่ะสวัสดีแฟนเพจสำนักข่าวไทยทุกท่านนะคะตอนนี้ดิฉันอยู่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะซึ่งประชาชนนะคะก็ทยอยเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดเพื่อมารอรับบัตรคิวเข้าถวายสักการะพระบรมศพนะคะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าประชาชนนะคะก็อันนี้ก็จะมารอกันตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะคะซึ่งบางส่วนค่ะก็สำหรับบรรยากาศวันแรกวันนี้นะคะที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหามหาปราสาทนะคะ ค่ะ โดยรอบนะคะก็จะเนืองแน่นไปด้วยประชาชนนะคะซึ่งมารอตั้งแต่เช้ามืดนะคะบางส่วนก็ปักหลักนอนค้างคืนที่ท้องสนามหลวงแม้ว่าเมื่อคืนฝนจะเทลงมาอย่างหนักค่ะ และนี่ก็เป็นจุดที่สองนะคะซึ่งจากจุดแรกนะคะที่ดิฉันรายงานเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็น ค่ะและนี่ก็กำลังจะไปจุดที่สองนะคะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศในสนามหลวงนะคะที่ประชาชนนะคะ จะเห็นว่าแถวนะคะยาวไปจนถึง เป็นวงโดยรอบค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่เจ้าหน้าที่กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยเปลี่ยนจุดรับบัตรคิวนะคะจากเดิมที่อยู่ทางฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะก็ย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามศาลฎีกาให้สังเกตเต็นท์ที่มีบอลลูนสีขาวค่ะจะเขียนว่าจุดรับบัตรคิวลอยอยู่เหนือท้องสนามหลวงเพื่อรองรับประชาชนที่มาเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งซึ่งจุดที่เป็นบอลลูนนะคะจะเป็นจุดแรกนะคะแล้วก็จุดที่สองนะคะ จะเป็นบริเวณ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะก็จะเข้าไปทางประตูวิเศษชัยศรีค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะกำลังไปจุดที่สองนะคะ ทางสำนักพระราชวังนะคะได้อนุโลมให้ประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดนั้นสวมรองเท้าแตะเข้าไปได้ค่ะแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะซึ่งทางสำนักพระราชวังมีการจัดเตรียมรองเท้าไว้ให้ค่ะ สำหรับแถวนั้นนะคะจะแบ่งเป็นแถวตอนเรียงสี่นะคะจะเป็นสี่แถวนะคะ ค่ะขออนุญาตนะคะมาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ
มาตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วค่ะ
สี่ทุ่มคือนอนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นอนที่หนามหลวงเลยค่ะ
เป็นคิวที่เท่าไหร่คะ
ก็ไม่คือเข้ามาก็ได้อย่างนี้เลยแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ได้อย่างนี้เลยเขาเขาบอกไหมคะว่าเป็นคิวลำดับที่เท่าไหร่
ไม่ได้บอกหรอกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือได้รูปในหลวงแล้วก็เดินเข้ามาเลย
แล้วก็เดินเข้ามาเลยใช่ไหมคะนี่คือมาตั้งแต่สี่ทุ่ม
ค่ะค่ะ ค่ะ มาทางสี่
นี่มากับใครคะ
มากับน้าหลานค่ะ
อ๋อมากับหลานนะคะมาจากจังหวัดอะไรคะ
ค่ะ นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์ขับรถมาเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นั่งรถไฟมาค่ะ
นั่งรถไฟมาเลย
รถไฟฟรี <laughs> ค่ะ
รถไฟฟรีด้วยนะคะ ค่ะมาตั้งแต่สี่คิวสี่ทุ่มนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะหรือว่าเจ็ดโมงห้าสิบเก้านะคะก็เพิ่งจะเป็นเอ่อมาอยู่ในจุดที่สองค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะแจ้งว่าบัตรคิวที่จัดเตรียมไว้เบื้องต้นประมาณ หนึ่งหมื่น ใบซึ่งขณะนี้ประชาชนมารอบริเวณท้องสนามหลวงจนเต็มพื้นที่แล้วค่ะและเจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมบัตรคิวนะคะอันนี้ก็มีการแจกไปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นมารอในจุดที่สองเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้สอบถามไปค่ะก็มากันตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะ ส่วนมากนะคะประชาชนก็จะมาจากต่างจังหวัดนะคะ บางบางคนก็มานอนรอที่ท้องสนามหลวงเลยนะคะ สำหรับพระสงฆ์นิกรและประชาชนนะคะที่จะเดินทางเข้ามาที่ ท้องสนามหลวงนะคะเพื่อมารับบัตรคิวนะคะจุดแรกนะคะ จะอยู่ตรงข้ามฝั่งศาลฎีกาค่ะให้สังเกตเต็นท์ที่มีบอลลูนสีขาวนะคะเขียนว่าจุดรับบัตรคิวลอยอยู่เหนือท้องสนามหลวงค่ะ ก็จะไปรับบัตรคิวที่จุดแรกตรงนั้นนะคะและหลังจากนั้นนะคะก็จะมาที่จุดที่สองซึ่งเราก็เอ่อรออยู่ณขณะนี้ค่ะ สำหรับจุดที่สองนะคะจะเป็นจุดพักรอบริเวณม.ศิลปากรนะคะเพื่อรอเข้าไปทางประตูวิเศษชัยศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ
มาตั้งแต่เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนคือเอ่อแล้วนอนพักพักอยู่แถวไหนคะ
ครับผม คือมายาวเลยครับ มา มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆมายาวแล้วมาถึงนี่ก็
ค่ะ
สว่างครับผม
ถึงนี่ก็สว่างมาจากจังหวัดอะไรคะ
ชลบุรีครับ
มาจากชลบุรีค่ะมากี่ท่านคะ
ครับผม สองคนครับ
สองคนใช่ไหมคะอ๋อ
มาครับครับครับผม
ขับรถมาเองเลยเหรอคะหรือว่า
ขับรถแล้วก็มานั่งรถวินแชร์ต่อมาครับ มันเข้ามาไม่ได้นะคือต้องต้องเอารถไว้ข้างนอกครับข้างนอกแล้วก็
อ๋อ
ครับผม
ค่ะแม้ว่าร่างกายจะเราจะ เราจะตัดใจเราสู้มาก
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เพราะเรา รักในหลวงมาก
ค่ะ
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกกับ พี่น้องประชาชนไหมคะ
ก็คือ ยังไงอ่ะคือ เราก็ คนไทยคนหนึ่งนะ แล้วก็ สำนึกพระมหากรุณาธิคุณของท่านผมนะ แล้วก็ ยังไงอะ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะก็คือคน
ค่ะ อันนี้คือพระบรมฉายาลักษณ์ที่ตั้งใจ
ครับ
แขวนมาเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ และแม้ว่าร่างกายนะคะจะไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะเข้ามานะคะแต่ว่าด้วยใจที่หัวใจที่เอ่อ มาเพื่อ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะก็อย่างที่เห็นนะคะ ค่ะ และขณะนี้นะคะเรากำลังจะไปในจุดที่สามแล้วค่ะ เรากำลังจะไปในจุดต่อไปนะคะ สำหรับ สำหรับประชาชนนะคะที่เดินทางเข้ามาแล้ว มีปัญหาในเรื่องของการเดินเดินไม่ไหวนะคะก็จะมีน้องๆที่ใส่ชุดลูกเสือนะคะคอยอำนวยความสะดวกให้ค่ะ ก็เป็นน้องๆจิตอาสานะคะ ซึ่งน้องๆก็มากันตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างค่ะ
สำหรับท่านที่จะเข้าไป พระราชฐานด้านในนะคะเลี้ยวขวาไปเลยค่ะเดินขวาฝั่งนู้นเลยนะคะชิดขวาไปเลยค่ะตอนนี้ขบวนแถวที่เข้าในเขตพระราชฐานด้านในนะคะจะอยู่ทางซ้ายนะคะ เดินชิดขวาไปเลยค่ะเดินชิดขวามาทางด้านนี้เลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะชิดขวาเลยนะคะ เดินเข้าไปค่ะในท้องสนามหลวงทางด้านโซนที่เหนือนะคะเพื่อไปต่อคิวนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปในจุดต่อไปนะคะเพื่อที่จะได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังค่ะ และจุดต่อไปนะคะเราจะเอ่อเข้าไปอยู่ตรงหน้าด้านหน้าของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ค่ะเรากำลังจะไปในจุดต่อไปนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของม.ศิลปากร
คนที่ยังไม่รับบัตรคิวตรงขึ้นไปเลยนะครับ
สวัสดีครับกองอำนวยการ ท่านมหาสมศักดิ์มายังครับขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ เกี่ยวกับงานที่มานี้ด้วยครับท่านมหาสมศักดิ์ครับ
นะครับรถมีบัตรวันนี้ก็ไม่อนุญาตให้เข้านะครับเนื่องจากเปิดพื้นที่ให้พี่น้องเดินเต็มพื้นที่แล้วนะครับ รถมีบัตรอนุญาตนะครับวันนี้ก็ไม่มีที่ให้เข้าให้จอดนะครับต้องขอความอนุเคราะห์ท่านนะครับหาที่จอดบริเวณอื่นนะครับและเดินทางเข้ามายังพื้นที่สนามหลวง นะครับรถทุกชนิดวันนี้เวลานี้นะครับอนุญาตให้เข้าไม่ได้นะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะถึง จุดรอคอยนะคะ
ไม่ได้เข้า จะแทรกไปไหนอ่ะ ผมไม่ได้เข้าไปข้างใน
ค่ะและนี่คือจุดรอคอยนะคะที่อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ค่ะเดินแตะไหล่กันเข้าไว้นะคะสี่แถวนะคะ
ซึ่งจะเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีค่ะ
นะคะระมัดระวังด้วยนะคะ เกาะไหล่กันเข้าไว้นะคะเกาะไหล่กันเข้าไว้นะคะ
ของท่านให้ดีด้วยนะครับจูงมือกันไปนะครับ สำหรับท่านที่นำบุตรหลานมานะครับดูแลบุตรหลานของท่านให้ดี
ในระหว่างทางที่ เราเดินเข้ามานะคะก็จะมี เจ้าหน้าที่จิตอาสานะคะคอยอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นการแจกน้ำนะคะและอาหารตลอดเส้นทางค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ในเต็นท์นะคะที่เขียนว่าจุดรอคอยนะคะ ค่ะจะเห็นว่าระหว่างทางนะคะมีเจ้าหน้าที่จากหลายๆหน่วยด้วยกันนะคะมารออำนวยความสะดวกให้กับ พี่น้องประชาชนนะคะตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกน้ำแจกอาหารนะคะแจกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลต่างๆในตลอดเส้นทางที่เราเดิน เพื่อไปยังจุดรอคอยในจุดต่อไปค่ะ และมีการเน้นย้ำในเรื่องของการแต่งกายนะคะ บรรยากาศณขณะนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศที่ครึ้มๆนะคะอาจจะ อาจจะเกิดจากการที่ฝนเทลงมาอย่างต่อเนื่องอย่างหนักเมื่อในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีสายฝนโปรยปลายลงมาค่ะ ค่ะและในจุดต่อไปนะคะตอนนี้ก็ได้หยุดแล้วนะคะรออยู่ในจุดพักรอ ที่ตรง หน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
ก้าวกว้างๆก้าวยาวๆอัดแถวขึ้นมาครับแม่ กระดุมคอเสื้อกระดุมเสื้อติดให้ครบทุกเม็ดเสื้อตัวนอกที่เป็นเสื้อคลุมน้ำรูดซิปเก็บให้เรียบร้อย
ตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่านมานะคะก็มีการเน้นย้ำในเรื่องของการแต่งกายนะคะ สำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดแล้วไม่มี รองเท้าสุภาพรองเท้าหุ้มส้นทางสำนักพระราชวังตอนนี้ก็ได้อนุโลมให้แต่ว่าจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนเมื่อเราเข้าไปถึงในจุดด้านในค่ะ ค่ะก็จะมีการเน้นย้ำในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องของโทรศัพท์ว่าให้ปิดเสียงนะคะ และห้ามถ่ายรูปค่ะ
นะครับเดินมาเลยครับเดินมาเลยครับ กลับมาอยู่แถวตัวเองด้วยนะครับใครมาแถวไหนกลับไปแถวนั้นนะครับ ใครมาจากแถวไหนกลับไปแถวนั้นเลยนะครับเวลาท่านสแกนเสร็จกลับไปแถวตัวเองนะครับ เดินครับอย่าดันกันนะครับค่อยๆเดินนะครับ เดี๋ยวเครื่อง error นะครับอย่าดันนะครับ เพราะตอนนี้ก็ error นะครับ นะครับอยู่แถวตัวเองนะครับอยู่แถวตัวเองนะครับ ไม่ต้องตกใจครับตอนนี้เครื่อง error อยู่ครับ
และณขณะนี้นะคะก็ ใกล้ที่จะถึงหน้าประตูพระบรมมหาราชวังแล้วค่ะ เข้ามาทางประตูวิเศษชัยศรีนะคะ ในเรื่องของการแต่งกายนะคะวันนี้ค่อนข้างที่จะเน้นย้ำมากๆนะคะถ้าแต่งกายมาไม่ถูกระเบียบทางเจ้าหน้าที่ก็จะเอ่อให้ไปเปลี่ยนนะคะแล้วถ้า ยังไม่ถูกระเบียบอีกก็จะไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าประชาชนที่มากันเป็นครอบครัวแล้วพาผู้สูงอายุมาด้วยอาจจะเดินเข้ามาไม่ไหวหรือมีปัญหาในเรื่องของการเดิน ก็จะมีน้องๆจิตอาสาค่ะมาเข็นรถวีลแชร์ให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรีนะคะ ค่ะและเมื่อสักครู่นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะได้แจ้งมาล่าสุดนะคะว่าณขณะนี้ไม่มีการจับบัตรคิวนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าประชาชนนั้นสามารถมาได้เลยนะคะไม่มีการจับบัตรคิวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรีนะคะซึ่งก็มีทั้ง สื่อมวลชนเองนะคะแล้วก็ ประชาชนนะคะ นั่งรออยู่ด้านนอกก็มีค่ะ สำหรับด้านในของประตูวิเศษชัยศรีนะคะ ตอนนี้ประชาชนก็เข้าแถว อยู่ด้านในนะคะ ที่ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้ผ่านมาในแต่ละจุดนะคะ ที่ดิฉันได้พามาในแต่ละจุดต่างๆนะคะ บางคนมากันตั้งแต่สองทุ่ม สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ประกาศว่าไม่มีการแจกบัตรคิวแล้วนะคะ
ประชาชนที่มาใหม่นะครับประชาสัมพันธ์นะครับผม
ค่ะได้ยินว่าไม่มีการแจกบัตรคิวแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
บอกต่อด้วยนะครับ ต่อคิวนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็คือประชาประชาชนสามารถที่จะ
ด้านหลังนะครับ เข้าไปที่สนามหลวงเลยครับ
ก็ใช่มา
มาแล้วก็มาต่อ
วันนี้เราจะไม่มี
แล้วก็ไป
ตามจุด
การแจกบัตรคิว
ใช่ครับ
ต่างๆ
นะครับ
ใช่ครับ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราจะเปิดถึงตั้งแต่กี่
ต่อด้านหลังในสนามหลวงนะครับที่มีเจ้าหน้าที่คอยชูจุดให้ท่านอยู่นะครับ
กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ ในการเปิดให้ประชาชนได้เข้าไป
ประมาณสามทุ่ม ประมาณสามทุ่มครับผมประมาณเนี้ย
ถึงสามทุ่มก็คือยังเป็นกำหนดการเดิมถึงสามทุ่ม
ใช่ ประมาณนี้ครับ
แล้วปล่อยไปกี่ล็อตแล้วคะ
ประมาณ สองพัน กว่าแล้วครับ
สองพันกว่าแล้ว
ครับผม
เราเริ่มปล่อยล็อตแรกตั้งแต่กี่โมงอะคะประมาณ
ประมาณ ประมาณเกือบ ๆ ตีห้าครึ่งได้ครับ
เกือบเกือบตีห้าครึ่งก็คือเป็นล็อตแรกแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือแล้วล็อตหนึ่งนี่เราปล่อยประมาณกี่คนนะคะในต่อหนึ่งล็อต
ร้อย กว่า
ร้อยกว่า
ครับผม
ก็คือจะเป็นร้อยกว่าร้อยกว่าไปเรื่อย
ใช่ครับ เป็น เป็น บ บาง บางครั้งก็ ร้อยหนึ่ง บางครั้งก็ ร้อย กว่า
ๆอืม
แล้วแต่ แล้วแต่ประชาชนจะมานั่งในโต๊ะ
อืมค่ะ คาดว่าจะสามทุ่มนี่ก็คือจะปิดเลยใช่ไหมคะ
น่าว่าต้องรอ ต้อง <chuckles> ต้องถามพวกอืมอาใช่ครับใช่ครับ
ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่ง ขอบพระคุณมากค่ะ
เพราะว่าประชาชนเยอะมากเลยในสนามหลวง
ใช่
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะในการรับบัตรคิวนะคะ และ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะในการที่ประชาชนนะคะได้รอเพื่อที่จะเข้าไปด้านในนะคะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไม่มีการรับบัตรคิวแล้วนะคะไม่มีการรับบัตรคิวใดๆแล้วประชาชนสามารถที่จะเดินทางและมาต่อคิวในจุดต่างๆเพื่อที่จะ งดแจกบัตรคิวแล้วนะคะ ค่ะก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้ถึง จะมีการปิดในเวลาสามทุ่มนะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ